สวัสดีค่ะ ตอนนี้ไฟมืดไปหรือเปล่า <laughs> สวัสดีค่ะทุกคน ฮัลโหล ได้ยินไหมคะเนี่ย วันนี้ ขอมาทดสอบนะคะ การใช้งานในห้องสตูดิโอของผอ.นะคะ ในวิทยาลัยอาชีวศึกษาเทิร์นเทคโนโลยีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันแรกนะคะ ที่เราได้กลับมา Facebook Live กันนะคะ ก็อาจจะฉุกละหุกนิดนึงนะคะ ช่วงนี้ เราทำงานเขาเรียกว่าอะไรนะ หามุมทำงานคนละมุมกันค่ะ มีแฟนเพจเข้ามาหรือยังคะ ช่วงนี้ขออนุญาต ไปที่ Facebook ของวิทยาลัยอาชีวศึกษาเทิร์นเทคโนโลยีก่อนนะคะ อยากทราบว่าวันนี้เราไม่ได้บอกกล่าวล่วงหน้าแล้วจะมีนักศึกษาหรือว่ามีแฟนเพจของเถินเทคโนหรือว่าของผอ.ได้ติดตามรับชมกันอยู่หรือเปล่า นะคะ ตอนนี้เปิดกันหรือยังสำหรับท่านที่เปิดเข้ามา บังเอิญผ่านมาแล้วเห็นก็ ช่วยทักนิดนึงนะคะว่าวันนี้ภาพนะคะของการไลฟ์สดวันนี้ชัดเจนไหมนะคะช่วยทักมาหน่อย ตอนนี้ก็กำลังเดี๋ยวจะเปิดหา นะคะ Facebook ของวิทยาลัย ภาพชัดไหมเสียงชัดไหมนะคะ หลังจากที่เราปิดเทอม นะคะ ปิดเทอมอยู่บ้านกับบรรยากาศที่ต้องเฝ้าระวังเรื่องของการแพร่ระบาดของโควิด -19 รอบที่ 3 นี่ค่อนข้างรวดเร็วนะคะ ครอบคลุมทุกพื้นที่ในประเทศไทย นะคะ โอเคเห็นแล้ว ก็มีคนเข้ามาทักแล้ว สวัสดีครับผอ.โอเค ก็สวัสดีค่ะลูก พอดีเป็นชื่อ Facebook ที่เป็นตัวย่อเนาะ ก็เลยไม่แน่ใจ ว่าชื่อจริงชื่ออะไร ก็ทักทายกันมานะคะ ตอนนี้ดูๆแล้วก็มีผู้รับชมเข้ามาใน Facebook เราก็หลายคนอยู่นะคะ ตอนนี้ก็รอนิดนึงนะคะ เป็นยังไงบ้าง แสงนะคะ ภาพชัดไหม แสงโอเคไหม แล้วก็เสียงของผอ.ชัดเจนหรือเปล่า วันนี้กลับมาด้วยความเบิกบานใจนะคะ ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไร วันนี้เราต้องอยู่อย่างมีความสุขค่ะ และที่สำคัญต้องมีสติ เรื่องของการแพร่ระบาดหรือว่าโรคระบาดเราไม่ประมาท แต่เราก็ไม่ต้องไปเครียด ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรนะคะ ก็ใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังเพิ่มแค่นั้นเองนะคะ ตอนนี้สมาชิกเข้ามาหรือยัง ก็มี2ท่านเข้ามาแล้วนะคะ อาจารย์รพัฒน์ก็บอกว่าเสียงชัดเจนดีนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน ภาพชัดเจนนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์แนะนำเข้ามานะคะ ก็ถือว่าเป็นการพัฒนาเว็บไซต์ แล้วก็พัฒนาการไลฟ์สดของ วิทยาลัยเรานะคะโดยเฉพาะผอ.ก็ทำหน้าที่นะคะในการที่จะเป็นสื่อกลางในการประชาสัมพันธ์บอกเรื่องราวกิจกรรมต่างๆซึ่งตอนนี้ก็ถือว่าใกล้เข้าสู่เดือนพฤษภาคมหรือว่าใกล้ที่จะเปิดเทอมแล้วหลายๆคนทั้งนักศึกษาเก่าและนักศึกษาใหม่ที่สมัครเข้ามาแล้วก็ยังลังเลใจหรือว่ายังไม่มั่นใจว่าวิทยาลัยของเราเปิดหรือเปล่าและจะเปิดวันไหนรวมถึงเด็กฝึกงานนะคะนักศึกษาฝึกงานที่ฝึกเสร็จแล้วตามหลักสูตรแล้วก็นักศึกษาที่กำลังเดินทางไปฝึกงานที่กรุงเทพ ก็หลายๆคนอาจจะมีความวิตกกังวลอยู่นะคะวันนี้เราก็จะถือโอกาสมาสวัสดีมาทักทายแล้วก็มาชี้แจงนะคะเพื่อให้ทุกคนได้รับทราบกันแบบจู่โจมนะคะปกติแล้วเราจะมีการนัดกันนะคะแต่ว่าวันนี้ฤกษ์งามยามดีค่ะแล้วก็บรรยากาศใช้ได้มีความพร้อมมีความสะดวกละมีข้อมูลพร้อมละก็เลยอยากจะเข้ามาพูดคุยทักทายกันจริงๆต้องบอกว่าวันนี้เรายังปิดเทอมนะคะแต่ว่าบุคลากรคุณครูอาจารย์ของเราก็ ยังมาทำงานอยู่ตั้งแต่เมื่อวานค่ะวันจันทร์ที่19เมษายนวันนี้วันอังคารที่20เมษายนนะคะบุคลากรเราต่างคนต่างแยกย้ายเว้นระยะห่างในการทำงานนะคะเราร่วมมือกันที่จะเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดโรคระบาดภายในวิทยาลัยของเรานะคะเพราะเราเข้าใจถึงปัญหาที่จะเกิดขึ้นถ้าหากว่าเราประมาท เพราะฉะนั้นอาจารย์เราแต่ละท่านก็จะนั่งทำงานคนละมุมเลยค่ะ หามุมที่สะดวกเลือกเลยตรงไหนเย็นตรงไหนสบายนะคะตรงไหนสะดวกมีแสงพอ อากาศโล่งนะคะเพื่อเป็นการเขาเรียกว่าหลีกเลี่ยงแล้วก็เว้นระยะห่างในการที่จะมาใกล้ชิดกันหรือว่าอยู่รวมกันเป็นหมู่ รอบนี้อยู่กันเป็นหมู่เรามีโอกาสที่จะเดือดร้อนนะคะก็เลยต้อง แยกกันก่อนในเขตบริเวณของเหินเทคโนเราเนี่ยแหละค่ะ ก็ ถือว่า ต้องปฏิบัติตัวตามมาตรการอย่างเคร่งครัดจริงๆนะคะเพราะว่านอกจากตัวเราครอบครัวเราแล้วก็ลูกศิษย์เรารวมถึงเพื่อนๆที่อยู่ในสังคมนะคะอาจจะได้รับความเดือดร้อนเพราะฉะนั้นก็ต้องเว้นระยะห่างกันนะคะเขาเรียกว่ารักษาระยะห่างกันในช่วงของการแพร่ระบาดรอบ3นะคะช่วงนี้นะคะยังไงก็ตามเราก็ยังรับสมัครนักศึกษาใหม่อยู่ค่ะนักศึกษาที่ไม่มั่นใจนะคะว่าจะเปิดเทอมวันไหนเราก็ขอเรียนให้ทราบว่าเปิดแน่นอนค่ะเพราะว่ากระทรวงศึกษาธิการก็กำหนดมาเรียบร้อยแล้วว่าเราจะเปิดทำการเรียนการสอนในวันจันทร์ที่17พฤษภาคมนะคะ2564 ปีการศึกษานี้ทั้งนักศึกษาเก่าและนักศึกษาใหม่ ก็น่าจะพร้อมนะคะ เราเชื่อว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดก็เริ่มจะลดลงตอนนี้รู้สึกว่าเมื่อเช้าฟังข่าว จากการรายงานเมื่อวานนะคะวันที่19เขาบอกว่า โอ้โหขึ้นกราฟสีแดงขึ้นปึ๊ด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 ก็คือมีจำนวนผู้เขาเรียกว่าจำนวนผู้ติดเชื้อเนี่ยเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเยอะเลย แล้วก็สังเกตว่าเมื่อวานค่อยๆลดนะคะมันมีสูงสุดแล้วก็เมื่อวานยอดค่าเฉลี่ยคิดตามว่าเขาเรียกอะไรนะค่าเฉลี่ยของทางสาธารณสุขเนี่ยเขาบอกเริ่มลดลงลดลงละเพราะฉะนั้นก็เป็นข่าวดีนะคะว่า ประมาณเดือนหน้า ประเทศไทยของเราน่าจะผ่านพ้นวิกฤตนะคะโควิด -19 แน่นอนนะคะก็ขอให้พวกเราทุกคนร่วมแรงร่วมใจกันนะคะร่วมแรงร่วมใจกันรักษาตัวเองแล้วก็ปฏิบัติตามมาตรการให้ดีที่สุดเพราะฉะนั้นนักศึกษาที่สมัครแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นทางเว็บไซต์ของวิทยาลัยซึ่งเราก็มี QR code เข้าไปที่ www.turntechno.ac.th นะคะ นั่นคือช่องทางหนึ่งแล้วก็ใน Facebook Live นะคะเดี๋ยวผอ.จะลงอีกรอบหนึ่งเป็น QR code สำหรับการรับสมัครนักศึกษาใหม่ปีการศึกษา 2564 นะคะซึ่งก็จะเป็นการบริการให้ลูกๆที่ สมัครก็กรอกข้อมูลมานะคะเพิ่มเติมมาแล้วก็ส่ง หลักฐานการสมัครเรียนสำเนาบัตรประชาชนวุฒิการศึกษาเดิมวุฒิม.3 หรือวุฒิปวชหรือวุฒิม.6 สำหรับคนที่เรียนต่อในระดับปวส นะคะไม่ว่าจะเป็นค้าปลีกนะคะเราก็เปิดพร้อมกันแล้วก็รับสมัครในช่องทาง Facebook Live เดี๋ยวผอ.จะลงให้นะคะ วันนี้ผอ.ก็ไม่ได้มานั่งโดดเดี่ยวเดียวดายอยู่คนเดียวนะคะถึงแม้ว่าจะต่างคนต่างทำงานแต่ เทคโนโลยีของเรามีนะคะไม่ใช่เป็นอุปสรรคและปัญหาที่เราจะเชื่อมโยงพูดคุยกันวันนี้ผอ.มี VIP นะคะไม่ใช่ VVIP นะคะ VIP ก็คือแขกรับเชิญของผอ.เข้ามาร่วมสนทนาว่าเป็นยังไงบ้างนะคะวันนี้ก็เดี๋ยวเราจะแนะนำคุยกันทีละคนดีหรือคุยทั้งสองคนดีคะวันนี้เรามีแขกสองคน นะคะท่านแรกนะคะก็คืออาจารย์ชุติมาเศรษฐพันธ์รองผู้อำนวยการฝ่ายบุคลากรนะคะหรือว่าบริหารงานทั่วไปของเรา
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ มาแล้วยังคะ โอเคสวัสดีค่ะคุณจี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะผอค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้เป็นยังไงบ้างบรรยากาศ
ก็
พร้อม
แดด <laughs> มีแสงแดดได้รับวิตามินดีละ
ออกกำลังกายกันเนาะตัวเราเองเนี่ยสำคัญเนาะต้องสร้างภูมิคุ้มกันสร้างสุขภาพด้วยการออกกำลังกายเนาะ
ค่ะเช้าต้อง กายหน่อย ค่ะ ค่ะค่ะ
คุณจี๊ดเป็นไงบ้างคะการทำงาน
ค่ะ
บรรยากาศทั่วไปของวิทยาลัยเราพร้อมหรือยังที่จะรับสมัครนักศึกษาแล้วก็ทั้งต้อนรับนักศึกษาทั้งใหม่และเก่าคะ
ก็ ค่ะพร้อมแล้วค่ะผอเตรียมเรียบร้อยนักศึกษาที่จะมาสมัครเรียนเราก็มีเอกสารเตรียมไว้ที่ห้องธุรการเรียบร้อยมีครูเวรประจำวันดูแลรับผิดชอบด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ถึงแม้ว่าจะปิดเทอมแต่เราก็มีครูเวรทุกวันเนาะ
แล้วก็ ค่ะใช่ค่ะแล้วก็
ค่ะ
ครูแต่ละท่านตอนนี้ก็ทำงานในห้องของตนเองก็มีเกรดมีแผนการสอนบันทึกหลังการสอนก็มาทำกันนะคะช่วงนี้
อันนี้น่าจะ
ก็อยู่ที่ห้องใคร
ค่ะบันทึกการสอนของเทอมที่แล้วเนาะค่ะ
ห้องมัน ใช่ค่ะ ใช่ค่ะต้อง
แล้วก็เตรียมการสอนรายวิชาต่างๆสำหรับปีการศึกษา 64ด้วยค่ะ
ใช่ ของ ปี64ภาคเรียนที่1ด้วยค่ะ
เรามาแนะนำอีกท่านหนึ่งเนาะเมื่อกี้อาจารย์ชุติมารองผู้อำนวยการนะคะอีกท่านหนึ่ง
ค่ะ
ก็เป็นรองผู้อำนวยการเหมือนกันเดี๋ยวแนะนำให้รู้จักแล้วก็ทักทายไปยังอาจารย์วิทยาชมพูรองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการสวัสดีค่ะอาจารย์วิทยา
สวัสดีครับสวัสดีครับผอครับ
ดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะหน้าตาแจ่มใสเนาะหน้าตาสดใสทั้งครูจี๊ดแล้วก็ครูบอยนะคะ
ค่ะ
อากาศดีครับชั้นสามวันนี้ลมพัดเย็นดีครับ
เนาะพวกเราทั้งสามคน โอ้บรรยากาศดีฝนตกทุกวันเนาะ
ครับผมครับ
เป็นไงบ้างคะฝ่ายวิชาการนะคะ ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ฝ่ายวิชาการตอนนี้ก็เตรียมนะครับนักศึกษาฝึกงานครับผมที่จะไปฝึกงานของ MK ครับ
ค่ะ
แล้วก็ของ
นักศึกษาหลายคนสงสัยลองเล่าให้ฟังซิเมื่อไหร่ใครไปที่ไหนฝึกงานอะไรเมื่อไหร่ฮะลองเล่าให้ฟังหน่อย
วันที่ 26 นะครับจะเดินทางไปของ MK นะครับ
MK
ฝึกงานที่
ค่ะ
MK กรุงเทพครับระยะเวลา 6 เดือนครับผม
ไปฝึกงาน
จำนวนนักศึกษาก็ 30 คนครับ
ค่ะ จำนวนนักศึกษาที่ไปจำนวน30คนนะคะนักศึกษาทุกคนของเราก็เตรียมพร้อม
ครับผมครับ
แล้วก็โชคดีนะคะ
ครับผมพร้อมครับ
โชคดีนะคะอาจารย์ที่ทางบริษัท MK Group ก็ยังให้เราไปต่อเนาะไม่มีการยกเลิกไม่มีการ cancel แต่คงจะต้องไปแบบระมัดระวังแล้วก็ดูแลตัวเองอย่างเป็นเขาเรียกว่าอย่างดีเป็นพิเศษ
ครับใช่ครับ
ค่ะ
ครับแล้วก็มีของ
สามารถ
B Quick ครับ
ค่ะ
ของ B Quick
อีกเออ
6คนครับปวส6คนนี้ไปวันที่26 27ครับ
MK มี30แล้วก็มี B Quick B Quick นี่เป็นแผนกสาขาช่างยนต์นะคะ
ใช่ยนต์ปวสครับ
ปวสระดับปวสไป6คนนะคะนักศึกษาเราก็พร้อม บริษัทก็พร้อมวันที่เท่าไหร่นะ
พร้อมครับ ครับผม เดินทา ง
B Quick
26กลางคืนครับ
26กลางคืน26เดือนนี้นะคะเมษา
ครับครับผม27รายงานตัวครับ
อ๋อ27ไปรายงานตัวอันนี้เป็นการฝึกงานเกี่ยวกับเรื่องของช่างยนต์นะคะไปอยู่กรุงเทพนะอาจารย์เนาะ
ครับผมครับ เป็นศูนย์ B Quick เลยครับ
MK วันที่ 25 ใช่ไหมเขามาเดินมารับเรา
25 กลางคืนเดินทางครับผม
นักศึกษาคะเตรียมตัวให้เรียบร้อยเพราะตอนแรกเนาะครูบอยเนาะเราจะมีการนัดประชุมกันวันที่ 23 แต่เนื่องจากว่า ประกาศของทางกระทรวงศึกษาบอกว่าห้ามมีการรวมกลุ่มกันห้ามมีการฝึกอบรมห้ามมีการใช้สถานที่แบบอยู่รวมกันก็เลยไม่ได้อบรมไม่ได้ประชุมเพราะฉะนั้นนักศึกษาทุกคนต้องเข้าใจว่าต้องติดตามข้อมูลข่าวสารเราใน Facebook Live แล้วก็ใน LINE กลุ่มเนาะอาจารย์เนาะ
ครับใช่ครับ
ชื่อกลุ่มอะไรคะ
กลุ่มฝึกงาน
ค่ะ
ฝึกงาน4 เดือนครับ
เราจะมีข้อมูลส่งไปให้เด็กๆสำหรับเด็กที่ไปฝึกงานนะคะรู้สึกว่าชื่อกลุ่ม เดี๋ยวนะ เด็กฝึกงานวิทยาลัยอาชีวศึกษาวอสเถินเทคโนโลยี ค่ะเนาะที่ว่า47คนเนี่ยค่ะ เราให้นักศึกษาติดตามนะลูกนะคนที่จะไปจะขึ้นรถกี่โมงเพราะฉะนั้นลูกต้องมาก่อน1วันเนาะเวลามาก็เดินทางระมัดระวังนิดนึงนะครูบอยเนาะช่วยย้ำหน่อย
ครับใช่ครับ ครับ
เพราะว่ามาจากหลายที่ก็ขอให้ระวังเรื่องของสุขภาพตัวเองแล้วก็ปฏิบัติตามมาตรการการเฝ้าระวังอย่างเคร่งครัดเลยทีเดียวนะคะ เนาะแล้วก็พอรถมารับเสร็จก็รีบไปเลยเนาะไม่ให้อยู่นะ <laughs> ไม่ให้รวมกันเยอะค่ะ ของ B Quick ค่ะ
ของบีควิกนี่เดินทาง26กลางคืนครับ
ค่ะ26กลางคืนเด็กภาษา
รายงานตัว 27ครับเด็กทราบครับผม
โอเคเนาะเหมือนกันทั้ง B Quick ทั้ง MK ดูแลสุขภาพดีๆนะลูกนะช่วงนี้ต้อง อย่าให้เกิดปัญหาเด็ดขาดนะคะเน้นเลยเรื่องความสำคัญเนาะเพราะว่าเราต้องรับผิดชอบต่อตัวเราเองรับผิดชอบต่อสถานประกอบการแล้วก็รับผิดชอบต่อสังคมนะคะลูกนะคะ ครูบอยแล้วเรื่องของการ ครูเราไม่ได้เจอกันแต่เราก็มีอบรมนะเพราะว่าเดี๋ยวเกี่ยวกับเรื่องงานวิจัยที่อาจารย์ทุกท่านต้องทำนะคะที่เราได้รับการประสานงานมาเรื่องของการทำวิจัยแล้วก็การทำสิ่งประดิษฐ์ของอาจารย์ผู้สอนแต่ละสาขา
ครับใช่ครับ
ค่ะ
เดี๋ยววันที่24นี้จะมีอบรมออนไลน์ครับมีผมกับอาจารย์จิรวัฒน์ครับ
24 เมษาอบรมออนไลน์
ครับผม
ค่ะเกี่ยวกับงานวิจัย อันนี้อาจารย์เข้าไปลิงก์เข้าไปเรียบร้อยแล้วเนาะไปประสานงานเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับผมครับ
งานวิจัย
ครับผมครับ
ก็ถือว่าเป็นการพัฒนาอาจารย์ผู้สอนครูผู้สอนนะคะเพื่อที่จะได้พัฒนาปัญหาหรือว่าแก้ปัญหาแล้วก็พัฒนาวิชาต่างๆให้ดีขึ้นนะคะเพราะว่างานวิจัยเป็นของคู่กันของครูผู้สอนในยุคปัจจุบันนะคะ ทีนี้เรื่องของการอบรมครูเราก็เตรียมพร้อมนะคะครูต้องเก่งเด็กถึงจะเก่งนะคะ ถามนิดนึง อาจารย์ถามเพื่อนๆซิว่าตอนนี้ภาพเรายังชัดเจนเสียงเรายังฟังชัดอยู่ไหมเดี๋ยวขออนุญาตเบรก เข้าไปทักทายสอบถาม เพราะว่าคนดูก็ยังน้อยอยู่นะคะ อย่างที่บอกอะเรายังไม่ได้แจ้งใครเนาะ ค่ะ ก็ ดูตรงนี้ก็ชัดเจนดีนะคะ สดใส อาจารย์คะ ถามคุณจี๊ดนิดนึง
อย่างชัด
บุคลากรเราพร้อมครบทุกสาขาวิชานะคะ
ค่ะพร้อมค่ะผอใช่ค่ะ
อาจารย์ผู้สอน ค่ะ ทั้งแผนกคอมพิวเตอร์ธุรกิจ
พร้อม ค่ะ
แผนกสาขาวิชาบัญชี นะคะ สาขาวิชาการตลาด สาขาวิชาธุรกิจค้าปลีก สาขาวิชาไฟฟ้าช่างยนต์ และสาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์ครบนะคะ
ครบค่ะหกสาขา
บุคลากรครบพร้อม ครูพร้อม ห้องพร้อมเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
พร้อม
คนพร้อม ห้องพร้อม ระบ
ค่ะ
พร้อมนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ สร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ปกครอง แล้วก็ให้กับนักศึกษาที่กำลังไม่รู้จะไปศึกษาที่ไหน ไม่รู้จะไปเรียนที่ไหนนะคะ เพราะที่นี่ก็ยังเหมือนเดิมเนาะ เป็นไงบ้างครูบอยเหมือนเดิมค่ะ
เหมือนเดิมค่ะ
ครูบอยเหมือนเดิมในที่นี้คือเรา มีบริการเรื่องหอพักใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างลองเล่า เพราะอยากให้ครูบอยพูดเยอะๆ
ก็มีบริการ หอพักนะครับให้อยู่ฟรียกเว้นค่าไฟครับผม ห้องหนึ่งก็อยู่ได้ประมาณ4คนครับ
ค่ะ หนึ่งห้องต่อ4คนค่ะ
ครับผม
มีหอพักให้สำหรับคนที่อยู่ไกลๆ เพราะว่านักศึกษาของเราส่วนใหญ่ก็มาจากหลายพื้นที่ใน 18 จังหวัดภาคเหนือเลยเนาะ มากันครบอยู่เป็นศูนย์รวม
ครับใช่ครับ
ก็ถือเป็นความโชคดีของพวกเราคณะอาจารย์ครูทุกคนที่ได้มีโอกาสให้โอกาสหรือว่าสร้างโอกาสให้กับนักศึกษา นะคะ ได้มีอาชีพแล้วก็อย่างที่ครูบอยบอกว่า ทำงานด้วยเรียนด้วยนะคะ มีรายได้ระหว่างเรียนนะคะ
รายได้
มีงานเนาะครูจิ๊ดเนาะ แล้วก็จบไปแล้ว 3 ปี
ใช่ค่ะ รายได้
ปวช.ก็มีวุฒินะคะ แล้วค้าปลีกเรา
แล้วก็ได้ทำงาน
ค่ะ ประสบการณ์การฝึกงาน ค้าปลีกเราก็จบไปแล้วก็ได้ทำงานด้วย นะคะ ทำงานกับบริษัท CPO เลยก็ถือว่าโชคดีและมั่นคงค่ะ อย่างอื่น เป็นห่วงสถานการณ์ของลำปางก็ไม่มีปัญหานะ
ยัง ก็ต้องดูแลตัวเองกันเยอะๆนะคะ ช่วยกันดูแลกันตนเองดีป้องกันใส่แมสเนี่ยค่ะแล้วก็เจลแอลกอฮอล์ถ้าเข้ามาที่วิไลเราก็มีจุดให้บริการด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะฝ่ายบุคคลก็เตรียมเครื่องตรวจวัดอุณหภูมินะคะมีบริการเจลแอลกอฮอล์สำหรับเช็ดมือ
เข้ามาวิไล ก็ สแกน ค่ะใช่ค่ะ
ห้องต่างๆต้องสะอาดโล่งโปร่งสบายเนาะอากาศถ่ายเทง่ายค่ะ
ค่ะ ก็
แล้วอะไรนะคะ
ไปทำงานเมื่อวาน ก็ทำความสะอาดกันเมื่อวานเปิดเทอมของคุณครูกันก็ช่วยกันทำความสะอาดเมื่อวานกันทุกคนละค่ะ เมื่อวาน
ค่ะก็อย่างที่บอกบ้านเราอยู่เป็นครอบครัวเนาะ ค่ะ
ใช่ค่ะ
ครูบอย พูดถึงเราเด็กใหม่ถ้ามาก็เรามีหอให้แล้วก็ยังมีชุดนักศึกษาเป็นเครื่องแบบนักศึกษากี่ชุดคะ
ครับผม
เป็นเครื่องแบบ
สามชุดครับ
สามชุดชุดอะไรบ้างคะ
ถ้าเป็นช่างในได้ชุดช่างสองชุดแล้วก็ชุดพละหนึ่งชุดครับ
ค่ะมีชุดช่างสอง
ถ้าเป็นพาณิชย์นี่ก็ชุดลายสก๊อตหนึ่งชุดชุดเทาหนึ่งชุดแล้วก็ชุดพละหนึ่งชุดครับ
อันนี้ ค่ะ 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 ก็ถือว่ามีเครื่องแบบให้มาถึงเนี่ยนะมีที่อยู่มีที่กิน มีชุดมีเครื่องแบบมีหนังสือให้อีกเนาะเพราะว่าหนังสือนี่ก็ได้รับแจกจากทางรัฐบาลนะ
ครับใช่ครับ
ที่เขา
ครับผม
เรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกสนับสนุนให้ในโครงการเรียนฟรี15 ปีอย่างมีคุณภาพนะคะ
ครับ
ก็ถือว่าเชิญชวนละกันให้นักศึกษานะคะที่ตอนนี้ผู้ปกครองหลายท่านอาจจะประสบปัญหาเรื่องของเศรษฐกิจนะคะเรื่องของการตกงานหรือรายได้ต่างๆวันนี้ Facebook Live ของเราก็ขอประชาสัมพันธ์นะคะก็สถานที่ที่นี่เหมาะสำหรับนะคะนักศึกษาที่มีฐานะอาจจะไม่ค่อยดีนะคะหรือว่าคุณพ่อคุณแม่กำลังประสบปัญหาเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของรายได้ที่ลดลงเนี่ยอย่างน้อยก็เทิร์นเทคโนเราก็เป็นตัวเลือกเป็นสถานศึกษาแห่งหนึ่งที่สอนอาชีวะเอกชนนะคะแต่ว่าเราไม่ได้เก็บอะไรแพงคำว่าอาชีวศึกษาเอกชนฟังดูน่ากลัวสมัยก่อนแพงนะคะสมัยนี้เนี่ยถือว่าเป็นการกุศลไปแล้วนะคะเป็นการกุศลเพราะว่าถือว่าเป็นการให้โอกาส มอบโอกาสให้ลูกศิษย์นักศึกษาที่ต้องการโอกาสนะคะในการที่จะพัฒนาวิชาชีพพัฒนาอนาคตอยากให้มีอาชีพมีรายได้แล้วก็มีเงินใช้นะคะก็เชิญชวนมาสมัครกับเราหมายเลขที่จะสมัครกับเราได้ นะคะก็ขออนุญาตนะคะเดี๋ยวจะลงไปใน Facebook Live หมายเลขของวิทยาลัยเราก็054 292นะคะ292อะไรคะคุณจี๊ด
2 2 2 4 4
ค่ะ
2 2
054-244-089 ครับ
244 244 089เห็นไหมใช้แต่มือถือ
089ใช่ ที่วิไล
ไลน์โทรศัพท์ไม่ค่อยได้ใช้ต่อไปก็ไลน์เข้ามาหาผอ.ก็ได้นะคะไลน์หาครูบอยก็ได้เนาะพวกเราทุกคนเรายินดีที่จะเป็นผู้รับสมัครนักศึกษาได้ทุกคนนะคะ งานวิชาการมีอะไรเพิ่มเติมไหมคะครูบอย
4 2 9
ก็มีเด็กฝึกงานปกตินะครับ4
ประกาศแจ้ง
เดือนนะครับที่
ค่ะ
ต้องหาที่ฝึกงานใหม่นะครับผมได้ลง แบบฟอร์มที่หาที่ฝึกงานนะครับไว้ในกลุ่ม Facebook นะครับ
Facebook ของเรานะ
ครับผมครับ ขอให้นักศึกษาไปโหลดได้นะครับ
ครูบอยคะเด็กบอกว่าเริ่มงานฝึกใหม่ในวันที่เท่าไหร่ฮะนับตั้งแต่วันที่
เปิดเรียนเลยครับ17พฤษภาครับ
อ๋อเหมือนกันเนาะ17 พฤษภาคม
ครับผม
64
ถึง17กันยา 64ครับ
ยาว อ๋อถึง17นะคะอันนี้ขอแจ้งให้นักศึกษาชั้นปี2ทราบนะคะ17พฤษภาถึง17กันยานะคะช่วงนี้ก็ ยังต้องฝึกงานต่อนะคะก็ให้นักศึกษา หาโอกาสหาที่ฝึกงานแล้วก็รายงานมาด้วยนะคะครูบอยก็ต้องติดตามนะคะเราต้องติดตามว่าเป็นไงบ้างมีอะไรเพิ่มเติมหรือว่าเปลี่ยนแปลงใหม่เพราะเราต้องออกหนังสือให้ เด็กๆที่ฟังก็รับทราบเข้าใจนะคะว่าถ้าเราเปลี่ยนจากที่เดิมต้องแจ้งให้ทางอาจารย์วิทยาฝ่ายวิชาการเนี่ยทำหนังสือนำเสนอขออนุญาตนะคะสถานประกอบการอีกครั้งหนึ่งนะคะลูก
ครับใช่ครับ
เรื่องฝึกงานแล้วเรื่องการอะไรคะประกาศผลการซัมเมอร์การรับใบรบหลายคนก็สงสัย นะคะการรับใบรบ วันที่เท่าไหร่คะฝ่ายวิชาการ
ตอนนี้กำลังจัดทำอยู่นะครับ
รับใบรบ จะทำอยู่นะคะเนื่องจากว่าเนาะอาจจะมี ปัญหานิดนึงเนื่องจากเด็กบางคนยังไม่ส่งรูปนะคะเอกสารยังไม่ครบ
ครับ
แต่แน่ๆน่าจะไม่เกินวันที่17พฤษภาเหมือนกันนะคะ
ครับใช่ครับ
ไม่น่าจะเกิน17พฤษภาปีนี้ค่ะมารับใบรบได้สำหรับนักศึกษาที่มีความจำเป็นต้องใช้ ใบรบในการไปสมัครเรียนต่อหรือว่าในการไปสมัครงานนะคะก็ ไลน์ถามผอ.มาได้เลยสำหรับนักศึกษาที่จบไปแล้วแล้วต้องการใช้ใบรบหรือว่าใบประกาศนะคะก็แจ้งมาที่ผอ.ได้แต่วันนี้ยืนยันส่งข่าวให้ทราบก็คือไม่น่าจะเกิน17พฤษภาได้รับแน่นอนวันนี้ก็20เมษายนละ นะคะก็อีกแป๊บหนึ่งนะคะก็อดใจรอหน่อยตอนนี้ทางอาจารย์ตุมตามก็เร่งทำให้สุดชีวิตเลยนะคะ วิชาการมีอะไรอีกที่เด็กๆอยากจะทราบ สมัครก็พูดแล้วนะคะยังรับสมัครอยู่ แล้วก็วิชาการ มีอะไรอีกไหมคะที่จะแจ้งให้ทราบ
ไม่มีแล้วครับ
ไม่มีของ อาจารย์ชุติมารองผู้อำนวยการฝ่ายบุคลากรมีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
อืมก็ยังมีที่รับสมัครครูอยู่หรือเปล่าคะผอ
ไม่รับแล้วค่ะตอนนี้เราได้บุคลากรเต็มอัตราเลยเกินมานิดนึงด้วยซ้ำค่ะ
ไม่บัตร ค่ะค่ะโอเค
ตอนนี้ก็ขอบคุณไปยังผู้ที่สนใจนะคะหลายๆคนก็สอบถามเข้ามาในเรื่องการสมัครงาน
นะ
ก็ต้องขอขอบคุณแต่ว่าตอนนี้ต้องขออภัยด้วยเนื่องจากว่าเราได้มีการสัมภาษณ์แล้วก็รับกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อวานนี้นะคะรับทั้งอาจารย์
ค่ะ
ช่างยนต์รับทั้งอาจารย์ บัญชีคอม
คอมพิวเตอร์
ค่ะทุกสาขาตอนนี้ครบถ้วนแล้วก็ ค่อนข้างโชคดีเพราะเราได้บุคลากรที่มีประสบการณ์นะคะ มีทั้งประสบการณ์มีทั้งความรู้แล้วเราเชื่อมั่นว่าพร้อมที่จะเอาความรู้แล้วก็ประสบการณ์ต่างๆมาเป็นต้นแบบนะคะหรือนำมาถ่ายทอดให้เกิด เขาเรียกว่าผลประโยชน์กับลูกศิษย์มากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้เรามั่นใจว่าทีมงานเราพร้อมนะคะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณครูจี๊ดกับครูบอยวันนี้ถือว่าเป็นการทดลอง
ครับ
เสียง ทดลอง เรียกว่าอะไรอะ Facebook Live เราหายไปนานแล้วปกติเราจะต้องแจ้งมีข่าวแจ้งล่วงหน้าอย่างน้อย1วันว่าอ้าว
เสียงดังดี
พรุ่งนี้นะจะมีการ Facebook Live ช่วงกี่โมงนะคะพูดถึงเรื่องอะไรแต่วันนี้ใช้คำว่าพูดไปเรื่อย <laughs> วันนี้คุยกันไปเรื่อยก่อน นะแล้วก็มีอะไรปั๊บผอ.ก็จะมาพูดอย่างน้อยสัปดาห์ละ1วัน1ครั้งมาทักทายกันเพื่อไม่ให้แฟนเพจของเราหายไปหรือว่าเพื่อไม่ให้แฟนเพจของเราเข้าใจอะไรผิดนะคะเพราะว่าการสื่อสารนะคะเป็นเรื่องที่ดีสำหรับการสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องและตรงกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คุณจี๊ดค่ะเดี๋ยววันนี้ขอบคุณท่านรองผู้อำนวยการทั้งสองท่านนะคะปีการศึกษาใหม่เรามีรองผู้อำนวยการเพิ่ม1ท่านก็คืออาจารย์วิทยาชมพู
ครับ
ก็ขอทุกคนปรบมือแสดงความยินดีกับ
ค่ะ ค่ะ
ผู้อำนวยการ
ขอบคุณค่ะ
คนใหม่ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะทั้งสองท่านก็เป็นหลักสำคัญที่จะมาช่วย นำพาแล้วก็ช่วยกัน นำเถินเทคโนของเรา เขาเรียกว่าอะไรนะพัฒนาเยาวชนของชาติให้สู่ความเจริญที่ยั่งยืนต่อไปวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านนะคะ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากค่ะท่านผอค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะผอ.ยังอยู่ผอ.ยังอยู่
ค่ะ
วันนี้ผอ.นั่งทำงานสบายๆชิลๆอันนี้ มองขวามองซ้ายห้องผอ.สวยไหมคะทุกคนถ้าสวยก็ชมมาด้วยนะคะ ห้องทำงานเรามีเปียโนนะคะอยู่หลังหนึ่ง ก็ เห็นไหมคะเปียโนอันนี้ตั้งโชว์เฉยๆนะคะเล่นไม่ได้เป็นการโชว์ บรรยากาศของเราก็สบายๆอันนี้เป็นบรรยากาศมุมสบายๆของผอ.ที่จะมาพบกับแฟนเพจนะคะวันนี้ค่อนข้างครอบคลุมสำหรับการ Facebook Live นะคะแบบ ไม่เตรียมตัว <laughs> แบบไม่เตรียมตัวแต่ก็ตั้งใจมานะคะเพื่อมาทักทายพูดคุยวันนี้ผิดพลาดประการใดไปก็ต้องขออภัยด้วยนะคะถ้าพูดเร็วไปนะคะเนื้อหาสาระอาจจะไม่ครบถ้วนก็ไม่เป็นไรแต่เน้นย้ำค่ะ เน้นย้ำฝากเป็นกำลังใจให้ลูกศิษย์และก็แฟนเพจ Facebook ทุกๆคนโดยเฉพาะคนไทยทุกคนนะคะใน 77 จังหวัดขอให้มีพลังนะคะมีพลังที่จะเข้มแข็ง แล้วก็ที่จะร่วมมือกันต่อสู้ไอ้เจ้าโควิด -19 ให้ออกพ้นไปจากแผ่นดินไทยนะคะด้วยความร่วมไม้ร่วมมือกันของพวกเราทุกคนนะคะในการสวมแมสใส่หน้ากากอนามัยในการที่จะล้างมือบ่อยๆและที่สำคัญอยู่ห่างๆอยู่ห่างๆแบบห่วงๆโอ้สโลแกนใหม่ ขอให้ทุกคนอยู่แบบห่างๆอย่างห่วงๆนะคะก็ถือว่าประเทศไทยของเราโชคดีที่เราทุกคนนะคะให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีตอนนี้ตูมเดียวอาจจะแพร่ทั่ว 77 รออีกสักประเดี๋ยวนะคะรออีกสักแป๊บหนึ่งรับรองหมดไปจากแผ่นดินไทยอย่างแน่นอนเราต้องมีความศรัทธาเราต้องมีความเชื่อมั่นค่ะว่า พวกเราทุกคนจะต้องรอดพ้นและก็ปลอดภัยจากโรคโควิด -19 นะคะสำหรับวันนี้ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคน love love รักทุกคนนะคะดูแลสุขภาพด้วยลาค่ะวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ อย่าลืมออกกำลังกายกันนะคะ